ผมไม่ค่อยได้พับเดี๋ยวก่อน ไอ้เชี่ยไอ้พับไงวะโอเคอ๋อมันติดเบาะตัวหน้าโอเคแล้วถ้ายิ่งไปกับครอบครัวนะและยิ่งคุณมีคนขับนะนั่งไปเลยเบียร์สักกระป๋องหนึ่งเครื่องดื่มวางปั๊บกินพัวโอ้โหฟิน แค่นั้นยังไม่พอสำหรับคนบ้าเครื่องดื่มเนี่ยข้างประตู ที่แกยังทำมาให้อีกหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังหยิบได้หมดเครื่องดื่มเนี่ย สวัสดีครับพบกับผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor โชว์รูมรถหรูบนถนนกาญจนาภิเษกวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Vellfire โฉม สองพันสิบสาม ทาง AB Premium ยังมี Vellfire Alphard ให้เลือกอีกมากมาย โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าความพิเศษของ Vellfire เนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าจุดเด่นของเขาจุดขายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ภายในเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเป็นจุดๆเลยว่านั่งสบายขนาดไหนขับดีขนาดไหนเดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเคครับอย่างที่คุยกันไปเบื้องต้นนะครับวันนี้ก็ผมขออนุญาตมานั่งรีวิวด้านหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าไปด้วยนะครับทำไม คนในวัยสักประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเนี่ยชอบใช้รุ่นนี้มากนะครับทำไมต้องมีติดบ้านแล้วทำไมผมถึงเอาเจ้าโฉม สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ยมารีวิวนะครับเพราะว่าจุดต่างจุดเปลี่ยนของโฉมนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยเริ่มในในในโฉมปี สองพันสิบสอง สิบสาม นี่แหละเพราะว่าภายในของเขาเนี่ยนะครับโฉมเนี้ยรหัสเขาเรียกว่ารหัส แซด จี เนี่ยนะครับภายในเขาจะเป็นเบาะ Alcantara นะครับสีดำบางรุ่นเนี่ยก็ออกมาจากป้ายแดงเนี่ยเขาก็จะทำเป็นหนังมานะครับแล้วก็บางที่แล้วแต่ dealer ว่าเขาจะทำแบบไหนแต่ในรุ่นนี้คันนี้เนี่ยเบาะนะครับเป็นผ้าแบบผ้าญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยไม่เก็บฝุ่นนะครับก็เป็นเบาะ Alcantara นะครับใช้เบาะเบาะหนังผ้า Alcantara ก็จะมีเป็นหนังด้านๆหน่อยนะครับก็ลวดลายของเขาเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็เบาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเบาะแบบ เหมือนพวกนั่งเครื่องบินอะเราจินตนาการกันเวลาเรานั่งเครื่องบินเบาะเขาจะเป็นทรงนี้นะครับ ความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยตรงเท้าพักขาเนี่ย รุ่นอื่นไม่มีนะครับ ตรงเบาะฝั่งคนขับเนี่ย รุ่นนี้เขาทำมาเพื่อให้เราเนี่ยนั่งได้เลย ผมบอกได้เลยว่านั่งได้เลยแล้วตรงนี้มันมีที่พักเท้า มันนั่งได้พอดีอ่ะ แล้วผมเป็นคนรูปร่างใหญ่ ผมเลยชอบไอ้เบาะรุ่นนี้มาก แล้วมันพอดีตัวมันนั่งแล้วผมรู้สึกว่าแบบ แม่งโคตรฟินอ่ะ แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเป็นบาร์เป็นเหมือนเล้าอ่ะ แล้วถ้ายิ่งไปกับครอบครัวนะ และยิ่งคุณมีคนขับนะ นั่งไปเลย เบียร์สักกระป๋องหนึ่งเครื่องดื่มวางปั๊บกินพัวโอ้โห ฟิน ผมบอกได้เลยว่ามันโคตรฟินเลย ตรงนี้เราจะวางโทรศัพท์หรืออะไรของนู่นนี่นั่นก็ง่าย แล้วเขายังมีแบบญี่ปุ่นเนี่ย เนี่ยเขาใช้พื้นที่คุ้มตรงเนี้ยยังวางแก้วได้อีกใบหนึ่ง เวลาไปปิกนิกกินอาหารนู่นนี่นั่น ยังมีวางได้อีกใบหนึ่ง และที่แค่นั้นยังไม่พอสำหรับคนบ้าเครื่องดื่มเนี่ยข้างประตู ที่แกยังทำมาให้อีก หันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลังหยิบได้หมด เครื่องดื่มเนี่ยเหมาะกับการเดินทางไกลเลย คันนี้เนี่ยสมมุติจะไปเที่ยวกันนะครับ ก็ไปได้ไกลแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้รุ่นนี้คนก็จะชอบถามมากเลยว่าเบาะมิกกี้เมาส์หรือยัง เนี่ยเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนหูเห็นไหมนึกภาพแบบหูมิกกี้เมาส์นะใส่เนี่ยมันก็จะมีหูแล้วคือเขาไม่ได้ทำเพื่อดีไซน์เฉยๆนะหลับโคตรสบายอ่ะ ผมเคยขับเคยนั่งอย่างเงี้ยคือนั่งไปไกลๆเนี่ยสัก ยี่สิบนาทีเหนื่อยๆมาเนี่ย รับรองเหมือนถูกกล่อมเลย และคันนี้เนี่ยช่วงล่างสุดยอด โคตรนิ่ม คือไม่ได้นิ่มแบบย้วยนะ นิ่มแบบเกาะโอเคอ่ะเหมือนคุณนั่งรถลีมูซีนนั่งนั่งเครื่องบินชิลๆ สบายๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในรถเนี่ยคือคันนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาสุดยอดอ่ะมันลงมันเป็นรถที่ลงตัวมากที่สุดวันนี้ผมลองมานั่งให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันนั่งสบายขนาดไหนนะครับ ผมจะนั่งท่าไหนก็รู้สึกโอเคหมด จะนั่งไขว่ห้างแอคอาร์ตอะไรได้หมดเลยนะครับ และเดี๋ยวผมไปเล่ากันทีละจุดว่า Vellfire เนี่ย มันมี จุดด้อย จุดดี และต้องดูแลรักษามันยังไงบ้าง ถ้าคุณจะเลือกรถมือสองสักคันหนึ่งนะฮะไอ้รุ่นนี้เนี่ยพวงมาลัยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า คุณไปลองได้เลยเวลาที่คุณจะไปซื้อรถมือสองคุณเหวี่ยงพวงมาลัยแรงๆสตาร์ทเครื่องนะแล้วคุณเหวี่ยงพวงมาลัยถ้ามันดังกุกกักกุกกักเนี่ยแสดงว่ามีอาการของหนึ่งอาจจะเป็นนิยอยสองอาจจะเป็น แกนพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เพราะไอ้รุ่นนี้ข้างหน้ามันเชื่อมกันหมดเลย ลูกหมากกันโคลงนู่นนี่นั่นข้างล่างช่วงล่างเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเขาค่อนข้างจะแบกน้ำหนักด้านหน้าเนี่ยไว้เยอะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกังวลเลยกับการที่คุณจะต้องไปนั่งซ่อม ไอ้ของพวกนี้ เพราะว่ามันไม่แพง อย่างแกนพวงมาลัยเนี่ยมีช่างอยู่ตรงแถวรามอินทราเนี่ยนะฮะเปลี่ยนกล่องอะไรของมันไม่รู้ช่างเขาเคยบอกผมก็เปลี่ยนนะฮะชุดหนึ่งสามสี่พันบาท หรือคุณซื้อของมาใส่ หรือราคาทั่วไปเนี่ยอู่ไม่ต้องเก่งไม่ต้องอะไรหรอกเต็มที่ผมว่าสองหมื่นอยู่ แล้วมันไม่ได้เป็นทุกมันไม่ได้เป็นแบบเป็นง่ายๆอ่ะถ้าคุณเปลี่ยนแล้วมันก็คือจบละมันไม่มันสามารถที่จะไปใช้ต่อได้เลยนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งในตัวภายในเนี่ย สังเกตนะครับในจุดของช่องแอร์เนี่ย จะเป็นทุกคันเลย มันจะชอบลอกนะครับ มันลอกมันลอกแล้วก็ ก็จะต้องหาซื้อสั่งของตามเพจตามอะไรก็จะชุดหน้ากากมันเนี่ยประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับ แต่ของเราเนี่ยคันนี้ก็ไม่ได้ลอกนะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอบ่อยๆเลยก็ไอ้พวก ไอ้มอเตอร์ เบาะมันจะมีเสียงดังบ้างนะครับ เวลาออดแอดออดแอดอะไรอย่างแบบเจ้าของเก่าเขานั่งแล้วก็ตัวเขาใหญ่อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีเสียงดังแต่คันนี้มันไม่มีครับ เพราะเราดูแลมาแล้วเรา ดูแลมาให้คุณลูกค้าแล้วคันนี้ซื้อไปไม่ต้องซ่อมแล้วนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายนอกของเขานะครับถึงแม้เนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นรถตู้ก็จริงนะครับแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยสปอร์ตหรูหราดูไม่เชยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนนะครับเอกลักษณ์ของ Vellfire กับ Alphard จะต่างกันนะครับเจ้า Vellfire นะครับ Vellfire เนี่ยสังเกตจุดสังเกตง่ายๆตาของเขาเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะครับในรุ่นของ แซด จี นะครับกันชนของเขาเนี่ยก็จะออกแบบมาเป็นความสปอร์ตนะครับดูความโค้งเว้าของเขานะครับหรือไฟตัดหมอกตรงนี้เนี่ยเขาก็แอบใส่ detail เล็กๆนะครับที่ทำให้มีความสปอร์ตนะครับและผสมผสานกับความเป็นรถที่ใช้งานเกี่ยวกับในครอบครัวนะครับในส่วนของช่องลมด้านล่างเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะระบายลมระบายอากาศได้ดีนะครับเพราะว่าช่องลมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ มีช่องที่กว้างนะครับมีซอยถี่ๆได้หลายอันนะครับเป็นแผงทำความเย็นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาจะลดในการที่จะระบายอากาศหรือว่าทำความเย็นของแอร์นะครับในส่วนของโลโก้ต่างๆกระจังหน้านะครับก็จะความเน้นแบบโครเมียมโครเมียมเยอะๆนะครับในหลายๆรุ่นในหลายๆ generation ของ Vellfire เนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เขาเริ่มจะเอาโครเมียมเข้ามาใส่ในกระจังหน้านะครับและพัฒนาไปจนถึงในโฉมปัจจุบันและเขาก็จะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับไปกันทีละส่วนนะครับในส่วนของกระจกหูช้างนะครับกระจกหูช้างเนี่ยตรงนี้นะครับดีไซน์ของเขานะครับไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับก็จะเป็นสไตล์แบบโตโยต้านะครับก็แอบมีไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้ ดูมีมิตินะครับมาดูในส่วนของข้างตัวรถเนี่ยเขาจะมีสันคมริ้วต่างๆเนี่ยออกแบบมาโดยเฉพาะส่วนตัวของเขาเลยนะครับมาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กคันนี้นะครับยางเนี่ยใหม่เลยนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับดูปีนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับซื้อไปก็พร้อมใช้เลยนะครับแม็กนะครับก็จะดูใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับว่าเป็นขอบ สิบแปด นะครับตรงนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับลายลวดลายของเขานะครับก็จะมี ความโดดเด่นผสมผสานกับความสปอร์ตลงไปด้วยนะครับ จะดูหรูแน่นนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีสเกิร์ตมากับตัวเลยนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ และรุ่นนี้เป็นกุญแจนะครับ smart key นะครับ สามารถกดตรงนี้ล็อกตรงนี้ไม่ต้องเอาออกมานะครับ ตัวรถนะครับก็สามารถใช้ระบบ push start ได้เลยนะครับ เป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับตู้ของเขาก็ดูสังเกตนะครับ จะใหญ่เลยก็เข้าง่ายนะครับ ขนของนู่นนี่นั่นถือว่าง่ายเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเสน่ห์ของเขานะครับ ไฟท่านท้ายนะครับ จะมีสองขีดนะครับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยอะไหล่หาง่ายไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สามารถเบิกได้ตามศูนย์โตโยต้าทั่วไปนะครับ ดูในส่วนของด้านหลังนะครับ คิ้วโครเมียมต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้ทันสมัยนะครับ ก็บังมือจับด้านล่างเอาไว้นะครับ โฉมของเขาเนี่ยดูแล้วดีไซน์ออกมาได้สง่างามหรูหรานะครับ ไฟตัดทับทิมนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้สะท้อนแสงสำหรับรถด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มาถึง สี่ จุดเลยนะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดเลยนะครับ ไฟถอยหลังค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เวลาเราเปิดปุ๊บถอยหลังไฟก็ค่อนข้างจะใหญ่ และคันนี้ความพิเศษก็มาด้วยครับ พร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ ก็เอาไปใช้คุณผู้หญิงคุณแม่บ้าน หรือขับรถไม่ถนัดผู้สูงอายุสายตาไม่ดีพร้อมเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่ไฟดวงที่ สาม ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ สามารถมองเห็นได้ชัด เอ๊ะ รุ่นนี้เดี๋ยวคนจะบอกเออที่ปัดน้ำฝนไปไหนเขาซ่อนอยู่ในนี้ครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาจะปัดแบบปัดลงมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่เขาสามารถที่เวลาจะนั่นเขาก็จะซ่อนอยู่ในนี้ มันก็จะทำให้ไม่เกะกะไม่รกสายตาเวลาที่เรามองออกมาจากด้านในนะครับ จะเห็นเป็นบานใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาแอบซ่อนไว้ในวิ้งหลังนั่นเองนะครับ โอเคครับมาดูออปชันภายในนะครับที่สำคัญมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ จะมี Moon Roof นะครับอยู่ที่ด้านหน้านะครับ และด้านหลังนะครับเป็นสลูปเต็มใบนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นระบบ electronic steering นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้สามารถบำรุงรักษายังไงได้ก็ลองดูกันครับ ไฟหน้านะครับเป็นระบบอะแดปเตอร์นะครับซีนอนนะครับ แอล อี ดี Daytime Running Light ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ภายในรถนะครับยังมี Ambient นะครับ ไฟ Ambient นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับผม กระจกมองข้างกระจกไฟเลี้ยวนะครับ เป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงอัตโนมัติด้วยระบบ อี ซี Minor นะครับผม ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่แสบตานะครับ มาตรวัดเรืองแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ และยังมี Keyless Smart Entry นั่นเองนะครับ มีออปชันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม โอ้ยวันนี้บรรยายก็น่าจะไม่หมดนะครับ เบาะนะครับสปอร์ต วี ไอ พี นะครับ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางนะครับ เบาะแถว สอง แถว สาม สามารถปรับเอนได้เต็มที่มียืดน่องด้วยนะครับ ออปชั่นถือว่าเยอะมากๆนะครับ มีระบบฟอกอากาศระบบ Eco นะครับ ประตูไฟฟ้า สอง บานนะครับ เครื่องเสียง Pioneer Display Touchscreen เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รองรับโซเชียลมีเดียนะครับผม ลำโพงมีถึง แปด ตัวเลยนะครับผม เพราะออปชั่นเขา แน่นจริงๆนะครับผมอยากดูตัวจริงเดี๋ยวมาดูกันและขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับระบบความปลอดภัยของเขานะครับอย่างที่บอกไปนะครับ Airbag เนี่ยมีถึงเก้าลูกเลยนะครับมีเก้าลูกด้วยกันนะครับเยอะมากๆความปลอดภัยเนี่ยให้เต็มร้อยเลย โอเคครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับหัวใจหลักของรถยนต์นะครับตามมาตรฐานของ AB Premium Motor นะครับอย่าลืมนะครับรถต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนและกระแทกชิ้นส่วนโครงสร้างนะครับส่วนสำคัญต่างๆนะครับน็อตนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับคันรับสำคัญคันรับหน้าเดิมๆทั้งคันนะครับผมดูนะครับสติ๊กเกอร์ส่วนต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเครื่องยนต์นะครับของเขานะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับยังใหม่ๆสภาพพร้อมใช้งานครับผม โอเคครับสาธยายมายาวมากๆนะครับวันนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้สาระนะครับและได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับและการนำเสนอของเจ้าคันนี้เนี่ยผมคิดว่าข้อมูลผมน่าจะให้ได้ครบถ้วนแล้วและที่สำคัญนะครับราคาคันนี้ผมขายไม่แพงเลยเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับรถปี สองพันสิบสาม มือเดียวนะครับย้ำรถปี สองพันสิบสาม มือเดียวราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใช้เงินดาวน์กลมๆประมาณสัก หนึ่งแสนนะครับอยู่แน่นอนนะครับแล้วพิเศษเลยนะครับวันนี้นะครับเรารับประกันทุกคันหนึ่งปีนะครับดูคลิปนี้นะครับผมแถมให้สองปีนะครับในการรับประกันครับลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถที่เข้าใหม่ในทุกๆวันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.